ครั้งละ300ตัว 3 4 12เราได้เลี้ยง4รุ่น
ค่ะ
ใน4รุ่นนี้300ตัวนี้รุ่นหนึ่ง30,000กว่า
โอ้
30,000กว่าก็คูณด้วย4รุ่นเนาะ
4 3 12 120,000
ใช่ ค่ะ
ป๊า
ก็พอๆกับทำนาปีหนึ่งแต่ไก่3สายพันธุ์นี้เขาจะกินเก่งและทำให้โตเร็วผลผลิตเร็วขายเร็วไก่เนี่ยถ้าแข็งเหนียวมากไปแก่มากไปเหนียวมากไปก็ไม่อร่อย
ด ค่ะแม่
แต่ถ้าอ่อนมากไป ก็ไม่อร่อยให้อยู่ปานกลางใส่หัวอาหารมากแล้วเราไม่มีกำไรนะ เราก็ต้องหันมาใช้ออร์แกนิกก็คือใช้แบบธรรมชาติบำบัดเราก็ต้องดูก่อนว่าตลาดอะที่จะรองรับเราได้คือตัวไหน
ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงไก่ฟาร์มใหญ่ จะสร้างฟาร์มแต่ละทีใช้เงินหลายแสนโรงเรือนนี้ไม่เกิน 5,000 บาทไม่เกิน
สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องผู้จัดการแวะคนสวยค่ะ มื้อนี้อยู่กับอีหลาโดนัทค่ะมื้อนี้อีหลาโดนัทค่ะจะพาพี่น้องมาเบิงการเลี้ยงไก่บ้าน3สายเลือดค่ะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงแบบออร์แกนิกค่ะพี่น้องออร์แกนิกนี่แบบใดนะแบบใดนะคะมื้อนี้สิพาไปหาคำตอบจากเพิ่นค่ะมื้อนี้นะคะอยู่ฟาร์มคุณแม่กันนภัทรนะคะ พิกัดมื้อนี้ค่ะอยู่บ้าน กะมังพัฒนาตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับคุณแม่เพิ่นนะคะไปกันเลยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อยู่กับเจ้าของฟาร์มค่ะแม่กันค่ะสวัสดีจ้ะแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่กันนภัทรเนาะค่ะแม่
ค่ะกันนภัทร
ค่ะโอ้ไก่ที่เห็นอยู่นี่เป็นไก่สายพันธุ์หยังจ้ะแม่
ไก่สามสายพันธุ์สามสายเลือดนะ
ไก่สามสายเลือด
ใช่
เป็นหยังคือเอิ้นไก่สามสายเลือดค่ะแม่
มันน่าจะเป็นการตัดต่อเนาะพันธุกรรมของ นักวิจัยเขาเนาะทำยังไงให้ไก่สายพันธุ์นี้ได้มีความแข็งแรงและกินอาหารเก่ง อย่างถ้าเป็นไก่พื้นบ้านเราก็กินอาหารไม่ค่อยเก่งเลือกกินอย่างเงี้ยแต่ไก่จะพวกนี้ก็คือจะกินได้ทุกอย่าง ที่ขวางหน้ามีความแข็งแรงโตเร็วอย่างเงี้ยกินเก่งก็โตเร็ว ค่ะยังเหมือนกับไก่ฟาร์มไก่ที่เขาเลี้ยงไก่ฟาร์มเขากินทั้งวันเขาก็โตเร็วแต่อันนี้ก็กินทั้งวันโตเร็วค่ะ
โอ้เว้าง่ายๆคำว่าสามสายพันธุ์นี้มาจากการ เฮ็ดพันธุกรรมจากสามสายพันธุ์ร่วมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เพิ่นกินเก่งแข็งแรงโตเร็ว
ใช่ค่ะ
ไก่เลี้ยงไก่บ้านออร์แกนิกคือนี่ค่ะแม่
ค่ะ
หมายความว่าหยังค่ะแม่
ออร์แกนิกก็คือ เราจะประยุกต์การใช้การเลี้ยงก็คือ1ลดต้นทุน โดยการเอาสิ่งที่มีรอบตัวเราก็คือในบ้านเรามีต้นกล้วยแล้วก็เอาต้นกล้วยมาเลี้ยง ในบ้านเรามีต้นผงชูรสแล้วก็ต้นผงชูรสมาเลี้ยงในบ้านเรา เลี้ยงแหนแดงแล้วก็เอาแหนแดงมาเลี้ยงค่ะ
โอ้เว้าง่ายๆ คำว่าออร์แกนิกนี่คือเอาสิ่งที่เรามีมาเลี้ยงเพิ่น
ค่ะ
หน่อกล้วยอิหยังแหน่ก็แม่
ค่ะ มีต้นกล้วยมี ผักผงชูรสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แหนแดงค่ะ
แหนแดง
ค่ะ
โอ้เป็นสิ่งที่เราหาได้เลี้ยงได้
ค่ะ
ค่ะแม่
มีอยู่ในพื้นถิ่นเราแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นหยังแม่ต้องเลือกเลี้ยงเป็นไก่บ้านคะแม่เป็นหยังคือบ่เลี้ยงแบบไก่พันธุ์ไก่ไข่จั่งซี้หนูเห็นเขาเลี้ยงกันหลายแรงเดะ
คืออย่างนี้นะคะ คือแต่ดั้งเดิมพ่อแม่บรรพบุรุษเราเลี้ยงไก่บ้านมาแต่บรรพบุรุษเราอยู่แล้วเราก็ต้องเอาสิ่งที่เรามีในพื้นถิ่นเราก็คือไก่บ้านเนี่ยเป็นไก่โบราณเราอยู่แล้วดึงขึ้นมาเป็นอาชีพ แต่ในบรรดาไก่บ้านก็คือจะเลี้ยงยากหน่อยเพราะว่าเขา จะกินไม่ค่อยเก่งเหมือนไก่สามสายพันธุ์แต่ไก่สามสายพันธุ์นี่เขาจะกินเก่งและทำให้โตเร็วผลผลิตเร็วขายเร็ว
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีดีกว่าไก่บ้านธรรมดาคือเพิ่นสามสายพันธุ์มาแล้วเพิ่นเลี้ยงง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะใหญ่เร็วกว่ากินง่ายกว่า
ค่ะจริงๆแล้วเลี้ยงไก่บ้านมาหลายหลายสิบปีแล้วเนาะแต่เราไม่เคยได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็คือ มันไม่เป็นรุ่น มันไม่เป็นรุ่นแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็โตช้าแล้วก็กินไม่ค่อยเก่งไก่สามสายพันธุ์เขาจะกินเก่ง
เป็นจั่ง
เลี้ยงง่าย โตแล้วเวลาเราขายมันก็จะได้เห็นตัวเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าไก่บ้านเนี่ยเขาจะโตไม่เท่ากันตัวไหนกินเก่งก็เก่งตัวไหนอ้วนก็อ้วนตัวไหนอ่อนก็อ่อนตัวไหนน้อยเล็กก็เล็กอย่างนี้นะมันไม่เป็นรุ่น แล้วเวลาเขาไปทำขายเขาก็จะ อย่างไก่ย่างเขาจะไปกำหนดราคายากอย่างไก่ย่างวิเชียรบุรีอย่างเงี้ยเขาเอาไปทำก็อาจจะ มันจะอยู่ใน step ของเขาเนาะ มันก็จะได้ไม่ได้ตาม step ของเขา บางทีถ้ามันแก่ไป ก็คนกินก็บอกว่ากินยากอีกแต่ถ้าอ่อนไป ก็ไม่อร่อยอีกอย่างเงี้ยแต่ไก่พวกนี้มันกำหนดได้ว่าเราจะต้องกินประมาณนี้ ถึงจะอร่อยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะแม่เว้าง่ายๆตอบโจทย์การตลาดตอบโจทย์คนกิน
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะเราต้องศึกษาเรื่องคนกินด้วยว่าไก่เนี่ยถ้าแข็งเหนียวมากไปแก่มากไปเหนียวมากไปก็ไม่อร่อย
ค่ะแม่
แต่ถ้าอ่อนมากไป ก็ไม่อร่อยให้อยู่ปานกลาง
ค่ะ
ให้รสชาติอร่อยหวาน เนี้ย
โอ้โฮแสดงว่าเพิ่นรสชาติดีเดะค่ะแม่นี่แม่นบ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนเราปลูกข้าวโพดข้าวโพดถ้าเราเก็บแก่มันก็จะแก่ไปก็ไม่อร่อยหนุ่มไปก็ไม่อร่อยต้องอยู่ในปานกลาง
ค่ะ
ไก่พวกนี้เหมือนกันเราก็ต้องมีระยะเวลา
โอ้อันนี้ระยะเวลาเลี้ยงเพิ่นมาแล้วจักเดือนคะแม่
ตัวนี้เลี้ยงมานี่ก็ประมาณ2 เดือนกว่าค่ะ
ค่ะ
เดือนนี้เข้าเดือนที่3เดือนนี้ก็1 มีนาแล้วก็เริ่มเก็บจริงๆแล้วก็จะนี่แหละประมาณนี้แหละค่ะวันที่10 มีนาเราจับหมดเลยค่ะตัวเนี้ย
แต่ว่าเพิ่นก็โตใหญ่เร็วเนาะค่ะ
ค่ะมันอยู่ที่เราดูแลนะคะ
อืม แม่เริ่มเลี้ยงจากตัวน้อยๆเลยบ่คะแม่
ค่ะ15 วัน10 วัน15 วัน
โอ้ลูกเจี๊ยบเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆเลยเนาะค่ะ
ค่ะเอามาแล้วก็ มาแล้วก็มาเลี้ยงแล้วก็หยอดวัคซีนก่อน
ค่ะ
หยอดวัคซีนเสร็จ หยอดวัคซีนเสร็จแล้วก็ให้อาหาร ด้วยหัวอาหารแล้วก็ผสมกับแหนแดง
อืม
ให้เขากิน
คือแม่ให้แหนแดงเพิ่นนี่แต่น้อยๆเลยบ่คะ
ใช่ค่ะ
โอ้ คือฝึกเพิ่นกินแต่น้อยๆเลย
ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะแม่
เราต้องฝึกไว้แต่เด็กอย่างนี้แหละ
ค่ะ
พอเขาเคยกินแล้วอย่างต้นกล้วยในแม่เพิ่งมาฝึกตอนต้นโตนะ
โอ้อันนี้ต้นกล้วยบ่คะแม่
ค่ะต้นกล้วยเป็นต้นๆแล้วสับมาแล้วก็มาวางให้เขากินเลยให้เขาจิกกินธรรมชาติของเขา
โอ้ หนูเห็นในคลิปไปหลายๆสวนมาเห็นเพิ่นสับแบบสับละเอียดค่ะแม่เป็นหยังสวนแม่คือให้เป็นแบบนี้เลย
คือไก่เนาะ คือหัวอาหารพวกแหนแดงพวกอะไรเขาก็จิกกินเราให้เขาจิกกินเองนะแต่บางทีเราให้เขาออกกำลังกายด้วยการจิกกินเองเนี่ยมันดีมันเป็นธรรมชาติดี
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งลดเวลาเราอีกเราแทนที่เราจะมานั่งเสียเวลาสับ ไม่ต้องสับแล้วเอามาก็ผ่าก็
อืม
ปล่อยให้เขาสับกินเนี่ยเดี๋ยวเวลาไม่มีอาหารเขาก็สับกินเนี่ยของพวกเนี้ย
อ๋อก็คือแม่ตัดเป็นท่อนน้อยๆเลยบ่คะแม่
ค่ะ ตัดเป็นท่อนมาวางไว้เลยเขาให้เขาจิกกินเองค่ะ
อ๋อเพิ่นก็มาจิกกินแนวนี้
ค่ะเวลาว่างๆเขาก็จิกกินก็ดีเขาก็จิกกันใช่ไหมจิกกินเล่นๆเขาไว้กินแล้วก็แย่งกันมั่งอะไรมั่งเป็นเรื่องธรรมดาของเขา
ค่ะ อืม
แทนที่เราปล่อยออกไปข้างนอกเขาก็ไปจิกกินหญ้ากินอะไรมันก็ได้ออร์แกนิกอีกอย่างหนึ่งแต่บังเอิญเราปล่อยไปข้างนอกไม่ได้เพราะเราเจอ คืออีกามันจะมาจับกิน เราก็เลยหลีกเลี่ยงก็คือไม่ปล่อยออกดีกว่า
อ๋อ คันปล่อยออกข้างนอกก็คืออีกามาจับกินบ่คะแม่
ใช่ค่ะเราเจอปัญหานี้ก็เลยไม่ปล่อย
อ๋อค่ะแม่
แต่ก่อนเราปล่อยออกข้างนอกรอบๆสวนเราค่ะ
โอ้แต่ก่อนปล่อยพู้นออกนอกเลยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะปล่อยออกวิ่งเล่นค่ะ
เลี้ยงตามธรรมชาติเลย
ค่ะตามธรรมชาติเย็นแล้วก็ให้หัวอาหารเช้าเย็นเช้าเย็น
ค่ะ
แต่ทีนี้มันปล่อยออกไม่ได้แล้วก็ต้องใช้หาทางออกคือหาทางเลือก ทำยังไงจะให้ไก่เราปลอดภัยแล้วก็ต้องขังไว้
อืมแล้ว
แต่เราก็ต้องหาต้นกล้วยมาให้เขากินอยู่ข้างใน
ค่ะแล้วเลี้ยงในโรงเรือนแบบนี้มันมีปัญหาบ่คะเพิ่นสิมีปัญหาบ่
ไม่ค่อยเจอปัญหานะถ้าเจอตัวสองตัวเราก็เก็บไปอนุบาลไว้เอาไปมีโรงพยาบาลไว้อยู่
ค่ะ
เรามีโรงพยาบาลไว้รักษาอยู่ก็
อ๋อ ค่ะ
ตัวไหนที่มีปัญหาเราก็เก็บออกไป รักษา
เว้าเรื่องโรคเนาะค่ะแม่
พอหายเสร็จ
ค่ะ
พอเขาแข็งแรงกินอาหารได้ปกติแล้วก็กลับคืนมาที่เดิม
อืมเว้าเรื่องโรคนี่เพิ่นเป็นโรคบ่คะแม่
อ๋อมันธรรมดามันอยู่หลายตัวมันต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะ
พอมันมีเราก็ต้องแก้ปัญหาก็คือเราต้องเอาออกไปไงพอเราเข้าคอกเล้าทุกวันเราก็ต้องดูด้วย
อืม แล้วโรงเรือนนี่แม่เฮ็ดจั่งใดคะ
โรงเรือนนี่ก็เห็ดทำแบบง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ทำแบบง่ายๆ ก็ไอ้สามก้อนขึ้นมาลดต้นทุนต่ำก็เสาก็ประมาณนี้นะคะตรงข้างบนก็เป็นไม้ไผ่สังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่ามือสองเอามาใส่
โอ้
ค่ะ
ค่ะแม่ความกว้างเพิ่นเท่าใดคะแม่
ความกว้างก็น่าจะประมาณ6 เมตรนะคะจากนี้ไปความยาว6
6เมตร
เมตรความกว้างก็ประมาณ 2.50 เมตร
ค่ะ แล้วเลี้ยงไก่ได้จักตัวคะความกว้างนี้
ความกว้างนี่ถ้าเลี้ยงแล้วแม่ว่าน่าจะได้ประมาณ500ตัวนะ
500ตัว
ได้อยู่500ตัวเนี่ย
แสดงว่าอยู่ในนี้ 500ตัวบ่คะแม่
คอกประมาณ ไม่ถึงค่ะตัวนี้พอดีสั่งมา500ตัว600ตัวเพื่อจะมาเลี้ยงคอกนี้แต่บังเอิญมีสมาชิกเขามาขอไปเลี้ยง
<chuckles>
เราก็เลยแบ่งให้สมาชิกไปเลี้ยง
อืม
ค่ะ
คือแบ่งเพิ่นไปแล้ว
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เราจะขยายเครือข่ายเพื่อจะรองรับตลาดไง ถ้าเราเลี้ยงคนเดียวไม่ไหวเราก็ให้เครือข่ายเขาเลี้ยงเราก็จะได้มีรายได้ร่วมกันแล้วก็มีปัญหาอะไรเขาก็มาปรึกษาเราก็ดูแลเขาไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะในชุมชนมันเหมือนกับว่าเราสร้างงานในชุมชนด้วยเนาะ
ค่ะ อืม เลี้ยง ค่ะ
ค่ะแต่ถ้ามีหน่วยงานไหนมีลูกไก่มาให้ก็ดี <laughs> เราก็จะได้แจกสมาชิกไปค่ะก็ไม่แน่อาจจะรับบริจาคจากคนที่ใจดีเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ที่จะให้ชุมชนมีงานทำอย่างเงี้ยอาจจะบริจาคลูกไก่มาหรือว่า ได้ อยากได้ลูกไก่แหละ
อ
เพราะว่าตอืนนี้รู้สึกว่าสมาชิกทุกคนก็อยากจะ
ม
มีส่วนร่วมอยากจะมีรายได้ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดียังไงคนก็ต้องกินใช่ไหมคะ
ค่ะแม่
ค่ะอย่างอื่นเราพอพักได้อย่างเสื้อผ้าเราหยุดซื้อได้แต่อาหารการกินเราหยุดไม่ได้วันหนึ่งตื่นเช้ามาเราต้องกิน
อืม ใช่ค่ะเว้าอีกก็ถูกอีกนะคะ
ค่ะ เป็นปากท้องค่ะอาหารปากท้องไปก่อน
ค่ะตื่นมาก็ได้ละปิ้งไก่
ใช่ค่ะตื่นมายังไงก็ต้องกิน
ค่ะ
เราก็เลยต้องว่าเราก็เลยต้องวิ่งเข้า ทำเรื่องอาหารไว้ก่อน
ค่ะแม่
เริ่มแรกที่เราจะเลี้ยงเนาะ เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงแหนแดงก่อนพอหลังจากนั้นเราก็ผักผงชูรสเราก็หาที่ปลูกให้ได้ก่อนอย่างต้นกล้วยแล้วก็มีแล้วก็ปลูกไว้อย่างเงี้ย นี่คือแหล่งวัตถุดิบของเรา
เว้าง่ายๆคืออันดับแรกเลยต้องหา วัตถุดิบที่เราต้องใช้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลูกไว้เองบ่ต้องไปซื้อเขา
ค่ะค่ะถ้าเรามีสวนข้าวโพดก็ยิ่งดีเลยถ้าใครมีสวนข้าวโพดควบคู่ไปด้วยถ้าทำไร่ข้าวโพดเนี่ยน่าเลี้ยงนะ
ค่ะ
ข้าวโพดก็โตเร็วโปรตีนดี
ค่ะ
แต่ทีนี้เราไม่มีไร่ข้าวโพดเราก็ต้องหาตัวอื่นมาเสริม แล้วถ้าเกิดเราจะเลี้ยงแบบออร์แกนิกที่ต่อยอดจากแหนแดงแล้วก็ใช้แมลงวันลาย
แมลงวันลาย
ใช่ค่ะตัวนี้ต่อยอดไปอีกต่อหนึ่งตอนนี้กำลังศึกษาอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไก่3สายพันธุ์เนี่ยชอบกินอะไรมากที่สุดเลยคะตั้งแต่แม่เลี้ยงมา
แหนแดง
แหนแดง
ต้นกล้วยก็ชอบ
ถูกใจมาก
ส่วนค่ะ ถ้าแมลงวันลายน่าจะชอบมากเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ด้วยกันเพราะไก่ที่เขาสัตว์กินพืชสัตว์กินได้ทั้งพืชทั้งแมลง
อืม ค่ะ อื
จะทำให้เขาโตเร็ว
ม ค่ะเว้าง่ายๆเพิ่นมักเนาะค่ะแม่
ใช่ใช่ค่ะ
ก็กินดีเนาะค่ะแม่
ค่ะใช่ค่ะ
มื้อหนึ่งแม่ให้อาหารมื้อละจักเทื่อคะแม่
สองค่ะ
ค่ะ
เช้า2ถังเย็น2ถังเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้300ตัว
อืมแม่ก็ตักแหนแดงใส่ก่อน
เอาไปผสมกันไปก่อนแล้วก็เอาหัวอาหารเสริมส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็รำปลายข้าว แต่ถ้าเรามีข้าวโพดบดแล้วก็ข้าวโพดบดลงไปคือเวลาให้หัวอาหารแบบนั้นเนาะก็ให้ง่ายอยู่แต่มันเกลี่ยทิ้งแต่แบบนี้มันเข้าไปเกลี่ยไม่ได้
ค่ะแม่ อืม อ๋อ
มันจะทำให้หกไม่ได้ก็คือ มันหมดสิทธิ์ที่จะเขี่ยทิ้งลงไปเป็นเศษ แต่ถ้าทำแบบนี้เขาจะกินได้ทั้งวัน
ค่ะ บอกง่ายๆเพิ่นอยู่ในท่อ
ค่ะใช่ค่ะคนเกลี่ยไม่ได้
ค่ะแม่
คือไก่ชอบเกลี่ยอยู่แล้วเนาะชอบเกลี่ยชอบขุดบางทีก็ถ้าใส่อย่างนั้นก็จะขุดทิ้งลงมามากกว่า
ค่ะ
เขาจะเสียทิ้งซะมากกว่าแต่แบบนี้เราจะไม่เสียทิ้งเลย
ค่ะแม่
แล้วบางทีเราไม่เข้ามาเราก็หยอดใส่ท่อแล้วก็สวมเราเอาท่อเข้ามาเลยถ้าเราเข้ามาบางทีเข้ามาปะปนเราอาจจะนำเชื้อโรคมาหาเขาก็ได้
อ๋อ อ๋อ
เราไม่เข้าเราไม่เข้ามาบางทีเข้ามาบางทีมันก็จะบินเข้า ขึ้นเนื้อขึ้นตัวมาจิกเราอย่างนี้นะ
อืม
ก็เลยไม่อยากเข้าบางทีไม่อยากเข้าแล้วก็เจาะรู เสร็จแล้วเราก็เอาท่อดึงออกไปใส่ท่อเสร็จแล้วก็
สอดท่อ อืม
เข็นเข้ามาให้เขา
พี่น้องเพิ่นอยากเลี้ยงเนาะเพิ่นบ่รู้ว่าสิไปขายไสจั่งซี้ค่ะแม่
ตรงนี้ก็ต้องมาเป็นเครือข่ายกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงแบบไหนอย่างเงี้ย
ค่ะแม่
ค่ะ ต้องมีเครือข่ายกันก่อนว่า การเลี้ยงไก่เลี้ยงแบบออร์แกนิกจริงไหมถ้าเลี้ยงใส่หัวอาหารมากล่ะเราไม่มีกำไรนะ เราก็ต้องหันมาใช้ออร์แกนิกก็คือใช้แบบธรรมชาติบำบัด
ค่ะ
เพราะไก่พวกนี้มันเป็นไก่พื้นบ้าน เขากินผักกินหญ้าเป็นอาหารอยู่แล้ว แต่เราจะหาผักประเภทไหนให้เขากิน และให้เขาโตเร็วทีนี้ถ้าเราเลี้ยงแบบออร์แกนิกแล้วคนที่เขามีกำลังซื้อเขาก็จะมองมาเห็นถึงคนที่ดูแลสุขภาพเนาะ คือจะกินอาหารให้เป็นยาเขาก็ต้องมองในตรงนี้นะคะว่าเขากิน ไก่แล้วมันปลอดภัยสำหรับตัวเขาไหมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราพูดถึงแล้วถ้าอย่างไก่สายพันธุ์ทั่วไปเขาเลี้ยงการเร่งสาร
อืม
เนี่ยถ้าเกิดคนเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะไปเร่งให้ตัว ก้อนเนื้อน่ะโตเร็ว แต่ถ้าเรากินแบบนี้มันโตไม่เร็ว
อืม
มันเหมือนเป็นธรรมชาติ
เลี้ยงแล้วไปขายไสคะแม่
เอาตอนนี้ก็มีคนมาซื้อถึงบ้านเลยค่ะ
มาซื้อฮอดเรือน
ใช่ค่ะ ซื้อที่หน้าบ้านเลย
เพิ่นคือรู้จักจ้ะแม่
ก็ ในบางกลุ่มที่เขาเคยมาซื้อไปทำไก่ย่างเขาก็มันจะมารับซื้อของเราค่ะก็จะมีอย่างไก่ย่างเนี่ยอย่างไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยเขาจะใช้ไก่พันธุ์ ไก่ย่างวิเชียรบุรีเขาใช้ไก่3สายพันธุ์ไก่ย่างไม้บะดันก็ใช้3สายพันธุ์
ค่ะ
เราก็ต้องดูก่อนว่าตลาดอะที่จะรองรับเราได้คือตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องก็เอาไปเสนอเขามั่งบางทีเขาเห็นเขาก็มาติดต่อเรามั่ง
อืม เว้าง่ายๆเป็นที่ต้องการของตลาดเนาะค่ะแม่
ใช่ค่ะไก่ย่างไม้บะดันเขาใช้ตัวนี้ทั้งหมดเลย
โอ
เป็น้ไก่กึ่งสายพันธุ์ไม่ใช่ไก่
3 สายพันธุ์เนาะโอ
ใช่ค่ะมันถึงอ้ร่อยไง
ค่ะ
ไม่เหนียวไม่เหนียวแล้วก็ไม่ไก่ไม่เหนียวเกินไป ไม่อ่อนเกินไป
ค่ะ
ก็จะประมาณ2 เดือนกว่าๆ2 เดือน3
อืม
เดือนประมาณเนี้ยถ้า3-4 เดือนขึ้นไปก็จะเริ่มเหนียว
ค่ะ
เราก็จะกลายเป็นไก่เนื้อเป็นไก่บ้านน่ะเห็นไหมทำไมคนไม่ค่อยชอบกินไก่บ้านเพราะว่าเขาเลี้ยงนาน พอเขาเลี้ยงนานแล้วไก่มันเนื้อเหนียวมันแข็งเขาก็ไม่อยากกินกัน
มันแก่มันเฒ่าว่าซั่นซะ
<chuckles> <laughs> มันเหนียวอะมันติดฟันอะกินยากก็คิดว่าอีกหน่อยก็คิดว่าน่าจะสร้างรายได้ทั้งจังหวัดอยู่
ค่ะ อืม
เพราะตอนนี้ก็ หลายๆคนก็มาตื่นตัวเรื่องอาหารปลอดภัย
ค่ะเอาเลย
เพราะว่าไก่ที่เขาเลี้ยงฟาร์มในส่วนมากก็จะเร่งซะมากกว่า เป็นสารเร่งด้วย
ค่ะ อืม
สารเร่งไม่มันไม่ปลอดภัยสำหรับคนกิน เห็นไหมคนทุกวันนี้ถึงอ้วนทำไมเด็กถึงอ้วนมาก อ้วนจนเดินแทบจะไม่ได้เพราะอะไร นั่นแหละสารตกค้างจากการเร่งพวกนี้
สะสมใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ คนก็เป็นหมัน
ค่ะ
ไม่ค่อยมีลูกกันเห็นไหมก็เหมือนมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอะนะนี่คิดว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง
บอกง่ายๆทุกมื้อนี้เพิ่นตระหนักเรื่องการกินหลายขึ้นเนาะค่ะแม่
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนมากเขาจะไปฮิตไก่ KFC อย่างเงี้ย <laughs> ไก่ดังเนาะค่ะก็โอเคของเขาก็โอเค
<laughs> ค่ะๆ
มันเป็นแบรนด์ของเขา แต่ของเราก็เป็นแบรนด์ของเรา
ค่ะแม่
แบรนด์ของไก่พื้นบ้าน ไก่ออร์แกนิกเงี้ย
ค่ะ
ระหว่างไก่ตัวนู้นกับไก่ตัวนี้ คิดว่าใครจะกินมากกว่ากัน เราก็ต้องรอดูอีกปีต่อๆไป
ค่ะ
แต่คิดว่าไก่ตัวนี้น่าจะมา ก็เหมือนกับการสร้างธุรกิจชุมชนย่อยๆคือเราไม่ต้องลงทุนมาก ถ้าเราเลี้ยงไก่ฟาร์มใหญ่ จะสร้างฟาร์มแต่ละทีใช้เงินหลายแสน แต่นี่เราจะสร้างฟาร์มแค่จะสร้างฟาร์มเราใช้เงินแค่ไม่กี่ตังค์ไม่กี่พันบาท ไม่ถึงหมื่น เราก็สามารถที่จะเป็นธุรกิจได้แล้ว
เว้าซื่อๆบ่ต้องลงทุนหลาย
ใช่ค่ะ
ลงทุนหลักๆก็สิเป็นโรงเรือนเนาะค่ะแม่
ค่ะโรงเรือนนี้ไม่เกิน 5,000 บาท ไม่เกิน10,000
ค่ะ
บาท
ค่ะแล้วไก่บ้านนี้เลี้ยงง่ายกว่าไก่พันธุ์บ่คะแม่
ง่าย ง่ายกว่า ไก่พันธุ์ต้องติดแอร์ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องใช้ไฟใช่ไหม
ค่ะ
ต้นทุนสูงไหม
สูงค่ะ
ในเมื่อต้นทุนสูงแล้วเขาก็ต้องขายแพง
ใช่ค่ะ
ไม่ขายแพงเขาก็ต้องเลี้ยงจำนวนเยอะเงี้ย
อืม
แต่ไก่ตัวนี้ไม่ต้องติดแอร์
ค่ะ
ไม่มีผลข้างเคียง เขาปรับตัวได้ไง ถ้าเป็นไก่พื้นบ้าน
แล้ว
ถ้าเป็นไก่พันธุ์เนี่ย ถ้ามาเลี้ยงแบบนี้น็อกแล้ว
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็นอนออกน่าจะ ไม่มีชีวิตแล้วง่ายๆเถอะ
<chuckles> เว้าง่ายๆเพิ่นก็ทนทานเนาะค่ะเพิ่นก็
ใช่ค่ะ อันนี้แหละความทนทานของเขาเนี่ยถึงเรียกสายสามสายพันธุ์ไง
ค่ะ
ค่ะตัวนี้เป็นโครงการพระราชดำริด้วย แต่ถ้าจะเอาพื้นไก่พื้นบ้านเรามารวมกันแล้วมาขุนขาย
อืม
มันโตไม่เท่ากัน
ค่ะ
แล้วเขาจะกินไม่ค่อยกินเก่ง กินไม่เก่งเหมือนกันจะพันธุ์เนี้ยพันธุ์นี้เขาจะกินเก่งปีใหม่เราก็ขายรุ่นนั้น
อืม
น่าจะประมาณ250ตัว
250ตัว
ก็เฉลี่ยตกตัวละ120 บาท20ตัวประมาณตัวละ120 บาท
ตัว ตัวละ 120 250ตัว
ค่ะ ก็พออยู่ได้
อืม คุ้มทุนไหมแม่แต่ละรอบที่แบบเลี้ยงมา
ก็น่าจะเกินคุ้มเนาะสมัยแต่ก่อนนี่เราเลี้ยงไก่พื้นบ้านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือปัญหาก็คือมันโตไม่เป็นรุ่น แล้วเวลาจับขายก็จับยากเวลาจับกินก็จับยากเขาจะนอนอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าเรามาขังในคอกแล้วเราเลี้ยงให้เป็นรุ่นๆไปนี่เราน่าจะเห็นเงินกว่า ก็เลยพัฒนาจากไก่พื้นบ้านมาเป็นตัวนี้แหละค่ะ
อืม
ให้มันเป็นรายได้เสริมเพราะเราปลูกทุเรียนนี่อีก7 ปีแล้วถึงจะได้เก็บผลผลิต แต่ตอนนี้เราก็ เอาไก่มาเลี้ยงเพื่อจะ เป็นรายได้เสริมอีกด้านหนึ่ง บางทีเราทำผ้าเหนื่อยๆทอผ้าเหนื่อยๆย้อมผ้าเหนื่อยๆเราเบื่อการทำตรงนั้นแล้วก็เดินมาที่คอกไก่ให้ข้าวไก่อย่างเงี้ย มันก็มีความสุขทางใจไปอีกแบบนึงแล้วได้รายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง เป็นอาหารที่เราต้องกินทุกวันแต่ก่อนเลี้ยงไก่บ้านเนี่ยท้อนะจะเก็บขายมาให้หมดแล้วไม่อยากเลี้ยงแล้วเบื่อ มันขายมันไม่เห็นเงินนะคะ
ค่ะ
ถ้าขายทีละตัว2ตัว3ตัว5ตัว10ตัวอย่างเงี้ยมันไม่เห็นตังค์ไม่เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำ
ค่ะแม่
แต่ถ้าเราจับมาเป็นรุ่นทำเป็นรุ่นอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นเงินได้
อืม
เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนได้ ถ้าเราเลี้ยง ครั้งละ300ตัว3 4 12เราได้เลี้ยง4รุ่น
ค่ะ
ใน4รุ่นนี้300ตัวนี้รุ่นหนึ่ง30,000กว่า
โอ้
30,000กว่าก็คูณด้วย4รุ่นเนาะ
สี่ 3 12 120,000
ใช่ ค่ะ
ป๊าด
ก็พอๆกับทำนาปีหนึ่ง
โอ้ รายได้120,000ต่อปีเนาะแม่
ค่ะ
อืมแต่ว่าเราลงทุนน้อย
เราลงทุนน้อย
ได้กำไรเยอะ
ได้กำไรเยอะ
เลี้ยงง่ายกว่าไก่บ้าน
ใช่
โอ
เราก็ไม่ต้องซื้ออาหารกินด้วยก็เป็นอาหารในครอบครัวเราด้วย
้ ค่ะแม่
อาหารปลอดภัยอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้คือว่าอยากเซาเลี้ยงบ่ <chuckles>
ตอนนี้ไม่อยากหยุดแล้วตอนนี้อยากขยาย
อยากขยายออก
ค่ะ
ค่ะแม่
ขยายให้มันมีคอกอาจจะเลี้ยงหลายๆรุ่นเนาะ
ค่ะแม่
คือเดือนปีหนึ่ง12 เดือนเราอาจจะมีเดือนขายเดือนละคอกเดือนละรุ่นเดือนละรุ่นเนี้ยถ้าเกิดเราขาย300ตัวอย่างเงี้ย เราขายเดือนละรุ่น
ค่ะ
มกราคมหนึ่งรุ่นหนึ่งขายหนึ่งรุ่น
ค่ะ
กุมภาหนึ่งรุ่นมีนาหนึ่งรุ่นขายเป็นรุ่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 นไปทุกเดือน12ถ้าเราเลี้ยงไว้12คอกเราก็ได้ขายเดือ
โอ
นละหนึ่งรุ่น
้ ค่ะแม่
เราจะมีรายได้เห็น เงินทันทีเลยใช่ไหมคะ
เดือนละหนึ่งรุ่นรุ่นหนึ่ง300ตัว
ใช่
300ตัวคูณ120โอ้พี่น้อง
ก็เดือนหนึ่งตัวคอกหนึ่งก็30,000เดือนละ30,000กว่า
ป๊าดหลายกว่า
เดือนละ 30,000กว่านี่จริงๆแล้วดีกว่าทำอย่างอื่นนะ
ค่ะหลายกว่าเงินเดือนเอา <chuckles>
ทีนี้เรามาคูณด้วย12เอา 30,000คูณด้วย12
ค่ะ ค่ะแม่
เดือนแล้วก็เห็นเงินได้
โอ้สุดยอด
แต่เราต้องทำให้หลายคอกให้มากกว่านี้
ค่ะ
แต่นี่เราทำแค่คอกเดียวมันก็จับได้แค่ละรุ่นรุ่นรุ่นไปมันยังไม่ค่อยเห็นเงินเท่าไหร่
ค่ะ
คือถามว่าเลี้ยงไก่พวกนี้ไก่พวกนี้เลี้ยงง่าย แต่เวลาเขาไม่สบายมันก็ต้องมีมั่งแต่เวลาไม่สบายตัวไหนไม่สบายเราต้องจับออก
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
จับออกไปอนุบาลเราก็จะมีคอกอนุบาลคอกดูแลรักษามีโรงพยาบาลรักษาเขาอยู่ดูแลใส่ใจเขาให้เขา กินอาหารให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะแม่
สองก็คืออาหาร เสริมจากโปรตีนผักถ้าถามว่าโปรตีนได้มาจากไหนได้จากพืชได้จากผัก ได้จากสิ่งที่เรามีในรอบตัวเราให้เขากินบ่อยๆเขาก็อ้วนได้หมดอะโตเร็วค่ะใครที่สนใจอยากจะซื้อไก่
ค่ะ ค่ะ
ในสายพันธุ์ของเราไปขายเราก็ติดต่อมานี้เบอร์นี้แหละค่ะ
ค่ะ
0621982646
แม่กันคะมื้อนี้ขอบคุณแม่กันหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางดีๆกับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ
ค่ะ
การเลี้ยงไก่บ้านแม่นบ่ค่ะแม่ค่ะเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่แบบ
ค่ะ
ทำรายได้ หลักหมื่นต่อเดือน <laughs> ค่ะแม่คะขอบคุณแม่หลายๆค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวส่วนหน้าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปไสนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ